สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับบักจินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นทางด้านของกิจกรรมอะไรเท่ไหมหล่อไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนั่นเองนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกันกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะผมไปครับผม นี่เลยนะผมเข้าปุ๊บหน้าตากิจกรรมจะมีชื่อว่าหมัดกระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะผมกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ หก กันยาไปจบในวันที่ ยี่สิบหก กันยากันเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นั่นเองนะครับผม ไปคลิกเข้ามาแล้วผมเข้ามาปุ๊บนะผมหน้าตาตู้ก็จะเป็นตู้ สุ่มหาโทเค็นนั่นเองนะผมนี่หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะผมโดยรวมคร่าวๆคือ พี่ว่ามันเท่นะเออแล้วก็ใช้โทเค็นทั้งหมดสามโทเค็นนะผมในการแลกหมัดนั่นเองนะผมเออถ้าน้องถามว่าพี่ครับ ผมไม่จำเป็นต้องสะสมโทเค็นไหมใช่นะผมเพราะว่าถ้าน้องคนไหนดวงดีหมัดมันก็อยู่ในรางวัลทั้งหมดเหมือนกันนะนี่ก็คืออันนี้คือว่าน้องสามารถแบบว่า สุ่มออกหมัดเลยก็ได้หรือว่าสุ่มออกโทเค็นและนำโทเค็นมาแลกหมัด โคตรเท่นะเออ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเอฟเฟกต์เวลาโจมตีนะผมเวลาน้องต่อย แบบต่อยหัวหรือว่าต่อยตัวก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมีแถบชื่อสังหารให้ด้วยก็คือถ้าน้องสังหารใครได้มันจะขึ้นแถบชื่อสังหารน่าจะเป็นสีม่วงนะพี่ว่าแล้วก็แสดงหน้าล็อบบี้ได้นั่นเองนะผมโอเค แล้วก็ต่อมานะผมจะเป็น skin ice wall กระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้เลยเชดโคตรเท่นะ ดูจากหน้าแบบว่า เท่จริงดูดิแล้วก็ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ด้านในไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าด้านนอกนี่คือเท่จริงดูดิมีเอฟเฟกต์ที่ตาด้วยแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็น skin มีดกระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองเวลาถือก็หน้าตาประมาณนี้นะเป็นแบบว่าแครอทนะแล้วจะมีสติกเกอร์ด้วย <laughs> โคตรน่ารักนะผมอันอื่นก็เป็นกล่องสุ่มต่างๆนานานะ สะสมโทเค็นทั้งหมดสามโทเค็นถ้าน้องไหนแบบว่าดวงเกลือจริงๆนะแล้วก็มีนี่นะผมการันตีโทเค็น ในครั้งที่ห้าสิบ ก็คือน้องๆสุ่มสิบครั้งจำนวนห้า ห้าทีนะเออใช่ปะสุ่มสิบครั้งจำนวนห้ารอบ คือน้องจะได้โทเค็นนะเออถ้าแบบว่าน้องแบบว่าดวงเกลือจริงๆแต่ว่า ถ้าสุ่มถึงห้าครั้งนี่คือแบบว่าเกลือจริงนะเออ ดูดิคิดดู ต้องเกลือขนาดไหนสุ่มแบบว่า ห้าครั้งถึงจะออกโทเค็นแรก เชี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่จะดวงเกลือหรือเปล่าอือ แบบว่าสุ่มห้าครั้งออกสักหนึ่งโทเค็นนี่คือแบบว่าพอนะไม่เอานะ ไม่ไหวนะคือไปก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยรายการผมแล้วก็พี่จะมีไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ ตั๋วปะ อันนี้เออใช่นะผมตั๋วจำนวนเก้าใบ ลดเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเพชรนะครับผมปกติหนึ่งร้อยห้าสิบปะถ้าคุณไม่มี ไปครับผมครั้งแรก มาชีดได้โทเค็นเหรอเฮ้ย เชียโทเค็นออกมา ขาดอีกสองโทเค็น ตอนนี้ก็รับมีดมาก่อนนะผมนี่ประมาณนี้ ครั้งต่อไปของพี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพชรนะเพราะว่าพี่มีตั๋วอยู่หกใบแต่ว่าไปไล่เกลือก่อนนะผม บางทีแบบว่าดวงอาจจะดีก็ได้ถ้าไล่เกลือเลย มา ไปผมมาเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยรายการนะผมมา ไม่ออกว่ะเฮ้ย ไป เกลือยับนะเฮ้ย ร้อยสี่สี่นะมา ไม่ออกนี่คือพอนะมา ฮึบ เชี่ย มา โอ้โห โห เอาดี เฮ้ย เชี่ยไม่ออกเลยนะ <laughs> ไม่ออกเลยนะคือถามจริง คือแบบว่า แบบกะจะสุ่ม ออกสักสองโทเค็นก็ยังดีนะคือได้ skin ice wall ก็ยังดีนะแบบว่าไม่ต้องคาดหวังถึงหมัดนะแต่นี่อะไรไม่ออกเลย โอ้โห พี่ว่าอย่างต่ำคือ สามพัน เพชร ต้องมีให้เห็นนะผมสำหรับหมัดนี้นะ แต่อย่างว่าหมัดมันเท่จริงนะผมเป็นหัวกระต่ายดูดิโอเคผมก็เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรม หมัดกระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองน้องไหนเข้ามาจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะแต่ว่าพี่ว่าคร่าวๆคือ สามพัน เพชรมีให้เห็นแน่นอนเลย สามพัน เพชรมีให้เห็นแน่นอนเลยหรือว่าน้องไหนว่าพี่ครับผมสุ่มแบบ สองครั้งสามครั้งครั้งที่สามก็ออกโทเค็นรอบที่สองก็อย่าลืมมาขิงพี่หน่อยแล้วกันนะคือ คือของพี่มันไม่ออกเว้ยเฮ้ยพี่อยากรู้ว่ามันล็อกหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไม่ได้แล้วโวยโอ้โหพี่จิน โอเคผมก็ฝากด้วยกันสำหรับกิจกรรมหมัดกระต่ายนั่นเองก็อย่าลืมเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซฟสวัสดีครับ เข้าไปสุ่มได้นะอือ หมัดมันเท่จริง ยิ่งไอวอลแบบว่าโคตรเท่นะไอวอลเนี่ยเท่จัด